วัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ ก็เล่นแผ่นเสียงของ Pioneer นะครับผมเป็นรุ่น PL-X44Z นะครับ นี่ฮะลองกับเครื่องเล่น Amp Integrate Sony นะครับ ใช้ Phono นะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น B&W ครับ CM1 นะฮะขออนุญาตฝากไลน์นิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะ อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อันนี้ speed ครับ นี่ speed นะฮะ อันนี้ไซครับ อันนี้ stop ได้นะฮะ เนี่ย stop แล้วเขาก็จะเลื่อน tone arm เก็บเอง นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะหยุดเลยเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ ก็จะเลื่อนแล้วก็หัวเข็มลงเองด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปที่ประมาณเกือบจบเพลงเนาะ นี่นะครับพอจบเพลงแล้วจะเป็นยังไงจะโยกกลับเองไหม นี่ครับหัวเข็มขึ้นเองนะ เอากลับเองด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ